วิตเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ด้วยเมื่อวานนี้ศิระเพื่อนผมก็โทรมาเขาถามว่าคดีนี้จะสู้ได้ไหมเราต้องไปดูคำฟ้องก่อนก็บอกคุณศิระไปรับคำฟ้องมาแล้วเอามานั่งดูว่าเขากล่าวหาว่าอะไรเราพูดความเท็จอะไรบ้าง รู้สึกประเด็นเท่าที่ผมติดตามข่าวนะเรายังไม่เห็นคำฟ้อง นะลุงป้อมน่าจะฟ้องทำนองว่าศิระไปพูดทำนองว่าลุงป้อมโทรหาคนนั้นคนนี้เพื่อจะให้ช่วยสามารถ ซึ่งลุงป้อมก็บอกว่าเขาไม่ได้โทรไม่ได้ให้ช่วยสามารถ ศิระก็มีหน้าที่ต้อง ไปให้การสู้คดีว่า พูดจริงหรือเปล่า สองพูดว่าอะไร และคำว่าลุงป้อมโทรหาคนนั้นคนนี้ให้ช่วยสามารถให้ช่วยทำอะไรถ้าเกิดเป็นการให้ช่วย นะ ซื้อข้าวผัดโอเลี้ยงให้สามารถถ้าแบบเนี้ย ก็เป็นเรื่องการกระทำที่ไม่ผิดกฎหมายก็ลุงป้อมก็ไม่ได้มีความผิด ลุงป้อมก็ไม่เสียหายแต่ถ้าเกิดว่าศิระบอกว่าลุงป้อมไปโทรหา คนหนึ่งให้ช่วยสามารถให้หลุดคดีด้วยวิธีการผิดกฎหมายอันนี้ลุงป้อมก็เสียหาย ศิระก็ต้องรับผิด ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนื่องจากไปกล่าว แพร่หลายด้วยข้อความ อันฝ่าฝืนความจริงอันนี้เป็นศัพท์ในกฎหมายแพ่งนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ข้อหาขายข่าวข้อความเท็จนี่หนึ่งในประมวลกฎหมายแพ่ง เราหยิบตำราขึ้นมาแล้วมาดูมาตรา นะ421 423 423นะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ผู้ใดกล่าวหรือไขข่าวแพร่หลายซึ่งข้อความมันฝ่าฝืนต่อความจริงเป็นที่เสียหายแก่ชื่อเสียงเกียรติคุณ นะครับ ทางทำมาหาได้ทางเจริญนะครับ ของผู้อื่นจำต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอันเกิดจากการนั้น นะครับก็หมายความว่าคุณไปให้สัมภาษณ์ ในเรื่องที่ไม่เป็นความจริงว่าลุงป้อมโทรหาคนนั้นคนนี้ให้ช่วยสามารถนะช่วยวิ่งเต้นช่วยล้มคดีช่วยอะไรทำนองเนี้ยสมมติว่าเป็นแบบเนี้ยศิระก็ซวยเขาเรียกมา50 ล้าน นะครับอันนี้คือการ ให้ข้อมูลนะครับพี่น้องจะได้รู้นะครับว่ากล่าวขายข่าวเนี่ยมาตรา 423 กฎหมายแพ่ง เป็นเรื่องทางแพ่งนะ แต่ต้องเป็นเรื่องที่ฝ่าฝืนความจริงนะถ้าเรื่องจริงไม่เป็นไรนะครับ นะครับเข้าใจนะ นะครับ นะฮะอันนี้ก็คือข้อกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องคดีแพ่งนะครับส่วนใครจะผิดจะถูกก็ต้องให้ศาลตัดสินผมก็ไม่ทราบ ว่าเรื่องราวสตอรี่มันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวรอ คำฟ้องก่อนเดี๋ยวเขาอาจจะส่งมาให้ผมดูแล้วผมจะช่วย ดูแลให้นะครับให้ดูแลไม่ได้เป็นทนายนะจะดูแล้วก็เอามาให้ความรู้กับประชาชนว่าเขาฟ้องกันยังไง นะคำฟ้องต่างๆมันเปิดเผยได้นะครับเวลาท่านไปฟ้องศาลเนี่ยท่านสามารถเอาลงโฆษณาเอาลงในหนังสือพิมพ์เอาลงในโซเชียลอะไรได้เลยนะครับไม่มีความผิดแต่อย่าบิดเบือนกันเองครับอันนี้ก็ ให้ทราบนะแล้วก็ได้ข่าวว่าลุงป้อมอาจจะฟ้องคดีอาญาอีก10 กระทง สำหรับคุณศิระไปเดินสายให้สัมภาษณ์นะก็ว่ากันไปใครผิดใครถูกก็แล้วแต่ พยานหลักฐานนะครับอันนี้ก็เรื่องนะฮะ ผบ.ตร.สั่ง รักษาการผู้บัญชาการตำรวจภาค 2นะครับเร่งคลี่คลายคดียิงสจ.โต้งเสียชีวิตคาบ้าน นะครับนะ แล้วบอกว่า ไม่เว้น ทุกคนฮะใครเกี่ยวข้องก็โดนหมดก็ต้องไปดูว่ามีตัวการร่วมไหมนอกจากมือปืนจริงไหมหรือรับผิดแทนนายต้องไปดูเขม่าปืนนะครับดูเขม่าปืนของใคร แล้วก็เอามือของคนที่อยู่ในที่เกิดเหตุมาทำ paraffin test มีเขม่าปืนมีอะไรไหมใครเป็นคนยิงไม่ใช่ว่าเจ้านายยิงเสร็จลูกน้องรับผิดอะไรต่างก็ต้องไปดูฮะ นะเหมือนเปลี่ยนตัวคนขับเปลี่ยนตัวคนยิงอ่ะ นะขับรถชนคนเสียชีวิตเสร็จก็เปลี่ยนตัวคนขับ นะเจ้านายยิงเสร็จก็ปืนใส่มือลูกน้อง ยิงเพิ่มให้มันมีเขม่าติดให้ลูกน้องไปรับผิดแทนนายหรือเปล่าคือตำรวจต้องไปค้นหาความจริง นะครับนะพอลูกน้องอยู่ดีๆจะไปยิงคนอื่นทำไมอะไรต่างๆเนี่ยมันแรงจูงใจอะไรทำตามคำสั่งนายหรือเปล่านะอะไรต่างๆเหล่านี้ก็ต้องไปดูกันต่อไปนะครับพี่น้องครับ นะครับนี่ว่ากันไปนะฮะ นะครับนี่เขาบอกอะไรเปิดคลิปเสียงสุดท้ายคล้ายสจ.โต้งคุยกับนายสนะครับถกเถียงรุนแรงพูดแตกหักก่อนเสียชีวิตเขามีคลิปเสียงนะ โอ้โหถ้ามีคลิปเสียงนี่ ก็ชัดเจนนะ ก็จะวิ่งเต้นคดียากถ้ามีคลิปเสียงมีคลิปวิดีโอ นะครับแต่แหล่งข่าวที่ผมได้มาเนี่ยเป็นข่าวลือซึ่งผมไม่ยืนยันนะก็คือเรื่องเกี่ยวกับการแย่งกันลงสมัครนายกอบจ.ที่ปราจีนซึ่งจะมีการประกาศรับสมัครแหล่งข่าวที่ผมได้มาคือ23ธันวา นะครับ23ธันวาเนี่ยเขาจะมีนี่วันที่อะไร18 19 20อีก5วันจะมีการลงสมัครอันนี้แหล่งข่าวจากนักการเมืองในพื้นที่แจ้งพี่เดนะแต่เป็นข่าวลือนะ เขาบอกว่าขัดแย้งเรื่อง แย่งกันลงสมัครทีมเดียวกันดันไปแข่งกันเองอะไรทำนองนี้ นี่แหล่งข่าวนะโอ้ถ้ามีคลิปเสียงนี่จบเลยนะ ถ้ามีคลิปเสียงนะครับนะถ้ามีคลิปเสียงแตกหักกันแล้วก็มีการยิงเนี่ยนะทุกคนก็อยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยจะโดนหมดเลยนะครับไม่รอดเลยนะ มันจะรู้เลยแรงจูงใจมันเกิดจากอะไรนะครับนะก็คดีนี้ก็แล้วแต่พยานหลักฐานผมไม่ได้บอกใครผิดใครถูกเพราะผมไม่ใช่ผู้พิพากษาศาลเตี้ย นะไม่อยากทำตัวเหมือนนักข่าวผู้ดำเนินรายการบางคนเนี่ยทำหน้าที่ผู้พิพากษานะแต่นี่คือการให้ความรู้กับประชาชนนะครับ สอบเข้มนะสุนทรพร้อมพวก6ผู้ต้องหา นะเผยไทม์ไลน์มีปากเสียงกันก่อนเกิดเหตุเนี่ยมันบอกแล้วต้องขนาดกันยิงกันในบ้านเนี่ย มันต้องเรื่องใหญ่อะผลประโยชน์ทางการเมืองเนี่ยผมว่าสำคัญนะ นะ มีเรื่องเดียวนะครับไม่มีเรื่องอื่นหรอกครับ นักการเมืองจะไปเถียงกันเรื่องอะไรก็เถียงเรื่องการเมืองการเมืองก็เป็นเรื่องการผลประโยชน์ทางการเมืองมันเรื่องใหญ่ นะครับ Facebook IG เข้าแอป ส่งข้อความไม่ได้เร่งแก้ไขได้แล้ว 99% ด้าน Chat GPT เข้าแอปไม่ได้กระทบผู้ใช้งานนับล้าน นะครับนะครับเขาบอกล่มนะ นะครับล่มก็ว่ากันไป นะครับเข้ามาก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะ ครับ สำนักข่าวข่าวสดเนี่ยลงข่าวเมื่อ3 นาทีนะบอกว่า เปิดคลิปเสียงสุดท้ายสจ.โต้งคุยปมเงิน20 ล้าน ถกเถียงรุนแรงพูดแตกหักไม่รู้เงิน20 ล้านเรื่องอะไรอันนี้สำนักข่าวเขารายงานนะผมไม่ยืนยันข้อเท็จจริงแล้วเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องร้องเอา เนี่ยโต้เถียงกันเรื่อง20 ล้านในเรื่องอะไร นะครับหรือว่าไม่ต้องลงสมัครจ่าย20 ล้านเรื่องอะไรก็ไม่รู้หรืออะไรยังไง หรือเป็นหนี้เป็นสินหรืออะไรเราไม่รู้อะนะอันนี้ข่าวเขานำเสนอนะ นะครับเฮียบรรจงนะครับ11 นาทีนะเพจเฮียบรรจงบอกว่าได้ฟังคลิปเสียงคล้ายสจ.โต้งทะเลาะเสียงดังลั่นกับคนเสียงคล้าย จุดๆนะนะครับเสียงคล้ายคนจุดๆส่งเรื่องส่งคนลงนายกอบจ.ปราจีนเดือดมากสุดท้ายคนเสียงดังกว่าไปก่อนนะครับ <laughs> ก็แสดงว่าถ้ามันมีคลิปเสียงเนี่ยมันก็ ทำคดีง่ายไม่ยาก ถ้ามีคลิปเสียงก็จบแล้วจะโกหกตอแหลอะไรยากต้องมีคลิปเสียงอะสบายเลยเป็นพยานหลักฐานสำคัญยังไงตำรวจจะทำคลิปเสียงหายนะ ถ้าทำคลิปเสียงหายเนี่ยพยานหลักฐานหมดเลยนะ ก็เหมือนกับที่เขาทำร้ายร่างกายกันที่8 ริ้วจำได้ไหมมีสสไปต่อยอาจารย์ที่8 ริ้วบ้านผมเนี่ย พอกระทืบมันเสร็จเรียบร้อยก็ปรากฏว่าไปแจ้งตำรวจตำรวจบอกขอดูกล้องวงจรปิดนะเจ้าของร้านบอกว่าอะไรมีคนขโมยเซิร์ฟเวอร์ไปแล้วนะเห็นนะ เพราะว่าอะไรเพราะกล้องวงจรปิดมันถือว่าเป็นพยานชั้นหนึ่ง เป็นพยานที่น่าเชื่อถือมาก นะครับ นะครับนะ เพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดที่สำคัญเวลาเราจะไปคุยเจรจาอะไรใครนั้นก็ต้องแอบบันทึกเสียงมานะครับเพราะบางทีถึงเวลาเอ้ยผมไม่เคยพูดแบบนั้นนะจุกรูนะครับเพราะฉะนั้นใครอะไรทำใครติดตามรายการพี่เดชเนี่ยจะได้ความรู้ว่าสอนเราไปเจรจาอะไรใครก็แอบบันทึกเสียงไว้ แอบอัดคลิปไว้ นะครับมันจะชัดเจนเมื่อเช้าดูข่าว เห็นไหมมีไอ้คนขับรถบรรทุก นะครับก็ ขับรถบรรทุกแล้วโดนตำรวจทางหลวงขับรถตามมา แล้วเสร็จแล้วก็ให้จอดชิดซ้ายเขาก็รู้เลยต้องเอาตังค์ไปจ่าย เขาก็เอาตังค์ไปจ่าย100 200ในขณะที่เขาไปจ่ายเนี่ยเขาก็แอบมีกล้องกระดุมเหมือนตำรวจส่องเงินให้ตำรวจ ในรถทางหลวงเมื่อเช้าดูข่าวนะครับก็เรียบร้อยหลักฐานมันชัด หลักฐานมันชัดก็ตำรวจพวกนี้ก็ต้องหนึ่งโดนสอบวินัยร้ายแรงสองก็โดนทั่วไปก็ต้องออกจากราชการก็จากตำรวจก็ต้องไปเป็นรปภ.นะครับนะทุกอาชีพ มันก็มีคนนอกรีตอาชีพทนายก็มีอาชีพทุกอาชีพมีหมด เพราะฉะนั้นก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนว่าเวลาพบเห็น ข้าราชการตำรวจหรือใครทุกอาชีพนะทำผิดเนี่ยอยากให้วิจารณ์เป็นรายบุคคลตำรวจก็เหมือนกันทนายก็เหมือนกันรายบุคคลคนไหนไม่ดีก็ว่ากันไปนะครับเข้าใจนะครับ นะครับ ลูกหนี้เช็คด่วนเปิดเกณฑ์คุณสมบัติเข้าร่วมมาตรการแก้ไขหนี้บ้านรถ SME อ๋อเขาจะมีมาตรการนะ แก้ไขหนี้นะฮะ นะครับนะฮะก็แก้ไขหนี้นะ ครับแต่อย่าไปให้รางวัลกับคนที่เป็นหนี้นะ ไม่ใช่เป็นหนี้แล้วก็ดอกเบี้ยไม่ต้องจ่ายไอ้นี่ก็ไม่ต้องจ่ายไอ้นี่มันไม่ใช่หรอกไอ้คนที่เขาจ่ายหนี้ตรงก็จะเอาไอ้เราจ่ายหนี้ตรงดอกเบี้ยไม่ลดเลยแต่ไอ้คนไหนที่เบี้ยวกลับได้รับรางวัลไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับนี่ผิดหลักเลยไปส่งเสริมคนเบี้ยวหนี้ นะครับเปิดเกณฑ์คุณสมบัติเข้าร่วม2มาตรการแก้หนี้บ้านรถ SME Bank ลดดอกเบี้ย ลดค่างวด3ปีกลุ่มหนี้เสียไม่เกิน 5,000 บาทปิดหนี้ได้เลยนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยร่วมกับกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็อีกหน่วยงานอื่นนะครับ นะครับแล้วก็ร่วมกับแบงก์ด้วยนะครับ ออกมาตรการชั่วคราวให้ความช่วยเหลือลูกหนี้รายย่อย เฉพาะกลุ่มภายใต้โครงการคุณสู้เราช่วย <laughs> ชื่อดีนะคุณสู้เราช่วยก็หมายถึงว่าลูกหนี้ต้องสู้ก่อนเราต้องช่วย คุณต้องไปทำมาหากินหาเงินมาใช้หนี้ นะครับนะฮะ